เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายปรีชา อ่อนอ่างคำ ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านโพนแท่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2ครับ ขออนุญาตนำเสนอผลงานประกอบการประเมินรางวัลทรงคุณค่า สพฐโอเบกอวอร์ดกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ด้านการบริหารจัดการยอดเยี่ยม ดังต่อไปนี้ครับ ตลอดระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งข้าราชการครู ข้าพเจ้าได้ยึดหลักการครองตนครองคนครองงาน โดยนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลักยึด คือ 1. สติสัมปชัญญะ 2. พรหมวิหาร 4 3. อิทธิบาท 4 เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และมีค่าต่อสังคมครับ จากผลการปฏิบัติงานทำให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติดังต่อไปนี้ครับ รางวัลผู้ที่มีผลการปฏิบัติงานที่ประสบผลสำเร็จ ด้านการจัดการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาจากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลผู้ที่มีผลการปฏิบัติงานที่ประสบผลสำเร็จ ด้านการจัดการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม รางวัลชนะเลิศครูผู้สอนยอดเยี่ยม Best Practice การนำหลักสูตรสถานศึกษา สู่การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ประสบผลสำเร็จ รางวัลคุรุชนคนคุณธรรมระดับดีเยี่ยม เขตตรวจราชการที่ 12 และชนะเลิศระดับยอดเยี่ยม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกติดตามพรมงกุฎไทย รางวัลปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ข้าพเจ้ายึดมั่นในหลักประชาธิปไตยปกครองชั้นเรียนด้วยความยุติธรรม และใช้เทคนิคการสอนเพื่อส่งเสริมทักษะในศตวรรษที่ 21 โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ด้วยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดทำแผนการเรียนรู้และวิเคราะห์ผู้เรียน และศึกษาผู้เรียนรายบุคคล วิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาออกแบบหน่วยการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บูรณาการสารสนเทศในการจัดการเรียนรู้แบบกิจกรรมที่หลากหลาย ให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการออกแบบการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ กระผมให้ออกแบบการเรียนรู้โดยใช้ 4CD โมเดล ที่ส่งเสริมต่อการจัดการเรียนรู้ 6 ขั้นตอน โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ C ตัวที่ 1 Create Cooperation การสร้างความร่วมมือกันระหว่างครูนักเรียนและผู้ปกครอง C ตัวที่ 2 Create Happiness สร้างความสุข ครูและนักเรียนช่วยกันระดมความคิดเกี่ยวกับชั้นเรียนแห่งความสุข C ตัวที่ 3 Create Learning สร้างการเรียนรู้การวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลรวมทั้งการศึกษาค้นคว้าเทคนิคกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีความน่าสนใจ 4 ตัวที่ 4 Check การตรวจสอบและประเมินผล D คือ Development การพัฒนาวิเคราะห์หาข้อดีข้อเสียจากการบริหารจัดการและการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนจากครั้งที่ผ่านมามาต่อยอดพัฒนาให้ดีหรือสมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ หลักการจัดการเรียนรู้ 6 มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นเข้ากลุ่มลุ่มล้อม ขั้นตอนที่ 2 ขั้นชี้แจงแบ่งหน้าที่ ขั้นตอนที่ 3 ขั้นความรู้เพิ่มเดิมเพิ่มเติมใหม่ ขั้นตอนที่ 4 ขั้นร่วมมือภายในกลุ่ม ขั้นตอนที่ 5 ขั้นภูมิใจทำนำเสนอ ขั้นตอนที่ 6 ขั้นสรุปผลคนมีสุขนะครับ ผลที่เกิดจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นักเรียนปฏิบัติตามลักษณะอันพึงประสงค์และส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถ มีผลงานดีเด่น ระดับเขต ระดับภาค ระดับชาติดังต่อไปนี้ครับ รางวัลเหรียญทองกิจกรรมบริษัทสร้างการดีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต2ครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1กิจกรรมภาพยนตร์สั้นคุณธรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต2ครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 6 กิจกรรมวิ่ง31ขาสามัคคีปีที่ 17 ระดับประเทศ รางวัลเหรียญทองระดับชาติการแข่งขันทักษะพื้นฐานด้านกีฬามวยสากลสมัครเล่น รางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับชาติกิจกรรมประกวดละครประวัติศาสตร์ รางวัลเหรียญทองระดับชาติประกวดโครงงานคณิตศาสตร์แบบบูรณาการความรู้ทางคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ เหรียญทองระดับชาติประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ประเภททฤษฎีหรือคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย 5 ปีติดต่อกันจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับยอดเยี่ยมประเภทประถมศึกษาขนาดกลางจากสำนักงานคณะกรรมการ การศึกษาขั้นพื้นฐาน นอกจากนี้ยังได้เข้าร่วมอบรมสัมมนาอย่างต่อเนื่องและนำกระบวนการวิจัยในชั้นเรียนมาพัฒนาผู้เรียนมาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนนักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุขมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูง มีผลงานดีเด่นระดับเขตระดับภาคระดับชาติสร้างความภูมิใจให้กับผู้เรียนและโรงเรียนสืบไป ข้าพเจ้านายปรีชาอ่อนอ่างคำขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานมาณโอกาสนี้ขอขอบคุณครับ